เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนเหมือนมีของดีอะไรบางอย่าง ทำอะไรก็ราบรื่น ดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต เรื่องนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือกฎแห่งแรงดึงดูด กฎที่ว่ากันว่าถ้าเข้าใจและใช้มันเป็น คุณจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาในชีวิตได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แบบเจาะลึก ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู แต่เป็นเคล็ดลับที่หลายคนไม่เคยบอกคุณ รวมถึงด้านมืดที่ต้องระวัง เคยได้ยินไหมว่าจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว นั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลล้วนเป็นพลังงาน และพลังงานที่บริสุทธิ์และทรงพลังที่สุด คือจิตวิญญาณของเรา จิตวิญญาณจะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในระดับเดียวกันเข้ามา หากจิตใจเราเต็มไปด้วยพลังบวก ความคิดสร้างสรรค์ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าจิตใจเราเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล เราก็จะดึงดูดเรื่องร้ายๆเข้ามาเช่นกัน หลายคนอาจจะเคยลองใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแล้ว โดยการจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการ แต่ทำไมบางครั้งมันถึงไม่ได้ผล นั่นเป็นเพราะคุณอาจจะยังไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณ ลองถามตัวเองดูสิว่า ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย คุณต้องเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณอยากจะมีความสุข คุณต้องเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำ คุณต้องมีคุณสมบัติแบบไหน คำตอบคือ คุณต้องเป็นสิ่งนั้นก่อน คุณถึงจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาได้ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับการเป็นแม่เหล็ก ถ้าคุณอยากจะดึงดูดเหล็ก คุณก็ต้องเป็นแม่เหล็กก่อน จริงไหม แล้วเราจะพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้ดึงดูดสิ่งดีๆ ได้อย่างไร มี 3 สิ่งที่สำคัญมากๆ คือร่างกาย ร่างกายที่แข็งแรงจะส่งสัญญาณที่ดีไปยังจิตวิญญาณ ลองนึกถึงวันที่คุณออกกำลังกายสิ คุณรู้สึกมั่นใจ กระปรี้กระเปร่า นั่นแหละครับ คือพลังที่ร่างกายส่งไปให้จิตวิญญาณ อารมณ์ที่ดีจะเติมพลังให้กับจิตวิญญาณ ลองนึกถึงวันที่คุณมีความสุข คุณรู้สึกเบิกบาน นั่นแหละครับ คือพลังที่อารมณ์ส่งไปให้จิตวิญญาณ จิตใจที่สงบมีสติ จะทำให้จิตวิญญาณแข็งแกร่ง การทำสมาธิฝึกสติจะช่วยให้คุณควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้น จำไว้ว่าทุกสิ่งคือพลังงาน พลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน คราวนี้มาถึงเคล็ดลับที่สำคัญกว่านั้น การใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้ง่ายและได้ผลจริง กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด ทุกอย่างเกิดขึ้นภายใต้ความเรียบง่าย ธรรมชาติไม่เคยบังคับให้ดอกไม้บาน โลกไม่เคยพยายามที่จะหมุน ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ความสุขและความสำเร็จก็เช่นกัน มันสามารถเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติไม่จำเป็นต้องฝืน มีคนสองประเภทที่ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ประเภทแรกกดดันตัวเองอย่างหนัก จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย และมักจะไม่รู้สึกมีความสุขแม้จะสำเร็จแล้วก็ตาม ประเภทที่ 2 ตั้งเป้าหมาย แล้วเปลี่ยนไปโฟกัสกับปัจจุบัน ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาตลอดทาง และพร้อมรับมือกับทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย คุณเป็นคนประเภทไหน ถ้าคุณอยากจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้ได้ผล จงเชื่อว่าชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ความคิดของเราสร้างโลกของเรา หากเราเปลี่ยนความคิด เราก็สามารถสร้างโลกใหม่ได้ ทีนี้มาถึงด้านมืดที่หลายคนไม่เคยบอกคุณ อย่าต่อต้านทุกสิ่งที่ดูเหมือนลบ อารมณ์ด้านลบก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การต่อต้านมันจะยิ่งทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น จงยอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และปล่อยวางมันไป ระวังความโลภ เมื่อคุณเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ จงระวังอย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำ จงขอบคุณสิ่งที่คุณมี และโฟกัสกับการให้มากกว่าการรับ อย่ายึดติดกับผลลัพธ์ การยึดติดกับอนาคตมากเกินไป จะทำให้คุณพลาดความสุขในปัจจุบัน จงใช้ชีวิตในปัจจุบันให้เต็มที่ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่คุณมี จำไว้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ไม่ใช่แค่การได้สิ่งที่ต้องการ แต่มันคือการเป็นคนที่ใช่ที่คู่ควรกับสิ่งนั้นต่างหาก ก่อนจากกัน อยากให้ทุกคนลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกของคุณในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเดินทางสู่ชีวิตที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ